ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โพนสว่างฟาร์มนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ห่างหายกันไปพอพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่า มีการย้ายสถานที่นะครับ การเพาะเลี้ยง หอยเชอรี่สีทองแล้วก็ การเพาะไรแดงนะครับ ซึ่งผมแล้วก็ได้กลับมาทำใหม่นะครับ หลังจากที่ผมหยุดไปช่วงหนึ่งเพราะว่า เราต้องดำเนินการ ต้องต้องเจาะน้ำบาดาลใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เจาะเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำบาดาล ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนนี้ครับ ซึ่งตอนนี้จะเป็น อาจจะเป็นแหล่งเพาะอาหารนะครับ ก็คือไรแดงโดยเฉพาะครับ เพราะว่าผมใช้น้ำบาดาลในการทำไรแดงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือพื้นที่ใหม่นะครับที่ผม ย้ายมาใช้ในการเพาะไรแดงแล้วก็เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ บ่อที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือบ่อเพาะหอยเชอรี่สีทองนะครับ ส่วนอิฐบล็อกนี่ก็จะมาทำบ่อเพิ่มนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นสวนนะครับ เป็นพื้นที่สวนเดิม ซึ่งแต่ก่อนรกรกรกมากนะครับ ผมก็เลยจ้างให้เขามาตัดไม้ออกแล้วก็มาทำการ ตัดแต่งต้นไม้นะครับ แล้วก็เริ่ม เริ่มได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งได้เท่านี้นะครับ อันนี้คือบ่อบาดาลที่เจาะนะครับ ความลึกก็อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดเมตรนะครับ น้ำอยู่ที่ระดับ หก เมตรนะครับ ทีนี้ น้ำเนี่ยมันอยู่ที่ระดับ หก เมตร ผมก็หย่อนท่อลงไปเป็น สิบสอง เมตรนะครับ เพราะว่าที่แรกผมหย่อนท่อลงไป ห้าท่อนนะครับ ห้าท่อน ท่อนละสี่เมตรก็เป็น ยี่สิบ เมตร ก็ผมว่ามันทำให้เราเปลืองแรงของ submerse ทำให้เราต้องใช้ submerse ที่มัน มีกำลังเยอะขึ้นนะครับ submerse ที่ผมใช้นะครับก็ เป็นขนาด สาม นิ้วท่อออก หนึ่ง นิ้วนะครับ แต่ผมก็มาลดท่อออกเหลือ สามส่วนสี่หุนนะครับ สามส่วนสี่นิ้ว เดี๋ยวไปดูไรแดงที่ผมเพาะอยู่ตอนนี้นะครับ กระบางส่วนนี้ผมเพาะไรแดงไปแล้วนะครับก็เก็บไปแล้ว อันนี้มันก็เป็นบ่อล้างๆ ก็ จะล้างบ่อแล้วก็ทำน้ำเขียวใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำเขียวที่ผมตักไรแดงไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นบ่อปูนสองบ่อซึ่งมีไรแดงนะครับ ที่ผมเพาะไว้ อันนี้ก็จะเพาะนะครับ เดี๋ยวเราเก็บ เราต่อหัวเชื้อไรแดงแล้วเราก็จะล้างบ่อ ล้างบ่อแล้วใส่น้ำเขียวใหม่แล้วก็ ทำน้ำเขียวแล้วก็เลี้ยงไรแดงเพิ่มนะครับ อันนี้คือน้ำเขียวที่ทำใหม่นะครับ สาเหตุที่ต้องย้าย สถานที่ผลิตไรแดงแล้วก็น้ำเขียวมาเพราะว่า ถ้าเราใช้น้ำประปาในการผลิตไรแดงนะครับ น้ำมันจะเปลืองมากนะครับ ก็เลยต้องย้ายออกมาทำข้างนอก ก็น้ำเขียวนี่เป็นน้ำเขียวที่สั่งมาทางออนไลน์นะครับ สั่งมาสองขวด ก็มีน้ำเขียวกับอามิ แล้วก็ มีไข่ไรแดงมาด้วย แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไข่แดงไรแดงไว้ไหนนะครับ เพราะว่าไรแดงที่ผมใช้เนี่ย เป็นไรแดงที่ผมไปซื้อมาจากร้านในเมืองนะครับ สำหรับส่วนสูตรอาหารที่ใช้นะครับ ก็ ที่ใช้ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมจะจะไม่ใช้อามิแล้วนะครับ ผมก็จะใช้แค่ ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยนา แล้วก็ อาหารไก่ อาหารลูกไก่นะครับ ผสมกับน้ำเขียว น้ำเขียวก็ตักตามชอบแล้ว ผมก็ใช้ตัวกระมังเล็กตัวนี้ตัก ตัก น้ำเขียวสี่กระมังเล็กนี่ครับ เอาไปใส่กระมังใหม่นะครับ แล้วก็เปิดเปิดน้ำใส่นะครับ แล้วก็ใส่ส่วนผสมของอาหารตามที่ผมได้พูดให้ฟังแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ บ่อปูนนะครับ ที่ผมทำ อันนี้เป็นบ่อทำเองนะครับ มันก็ร้าวก็พังก็แตกไปหลายรอบเหมือนกันนะครับ สำหรับบ่อนี้ก็มันจะมีจอกกุหลาบนะครับ แล้วก็มีแหนแดง มีแหนเป็ดนะครับ ในบ่อนี้เองก็จะมีปลานิลอยู่นะครับ เป็นปลานิลที่ผมไปลงมาแล้วก็ได้มา ครั้งก่อนนะครับ เนื่องจากว่า บ่อมันแตกนะครับ ปลานิลก็ตายไปหลายพันเหมือนกันครับ ไม่หลายพันนะ เป็นพันตัวนะครับ ก็เลยอยู่ตอนนี้ก็มีปลานิลอยู่สิบแปดตัวเองนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูนะครับมันจะมีตัวเมียมาด้วย ก็ หวังว่ามันจะขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็จะใช้ ใช้ไรแดงที่เพาะนี่แหละครับ เอามาให้เป็นอาหารปลา ไม่ได้ให้หัวอาหารนะครับ ให้เป็นไรแดงแล้วก็เป็นสาหร่ายพวกนี้เท่านั้นเอง ก็จะมาดูความเจริญเติบโตมันนะ ดูไปเรื่อยๆครับ ส่วนอีกบ่อหนึ่งนะครับ เป็นบ่อหอยเชอรี่สีทองนะครับ แล้วผมก็เลี้ยงปลาสอดแดงด้วย กะว่าจะขายปลาสอดแดงนะ ซึ่งปลาสอดตอนนี้ผมมีอยู่สี่สีด้วยกันครับ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีขาว สีดำนะครับ อีกอันนึงมันเป็นตัวลายๆนะครับ เป็นขาวดำ ผมก็ไม่รู้ว่าจะ เรียกเป็นสีอะไรดีครับ เป็นลายจุดแล้วกันนะครับ ก็จะมีอยู่ห้า ห้าชนิด ห้าแบบด้วยกันนะครับสำหรับปลาสอด นะครับ ตอนนี้ ไข่หอย ไข่เยอะมากครับ แล้วก็แตกเยอะมาก แตกลงไปในบ่อด้วย ผมก็จะขยายบ่อเพิ่มนะครับ แล้วก็เลี้ยงหอย การเลี้ยงหอยผมว่าเป็นการ ประหยัดต้นทุนที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ผมเอาต้นผงชูรสนะครับ มาให้กินแล้วก็ผักบุ้ง ซึ่งเราก็สามารถหาได้โดยทั่วไปนะ ก็สำหรับ โพนสว่างฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำตรงนี้เป็นส่วนมากเป็นส่วนใหญ่นะครับ สำหรับในพื้นที่ที่อยู่ในบ้านนะครับ ผมก็จะเอาไว้ในการเพาะปลากัดนะครับ เพาะปลากัดปลาสวยงามนะครับ บางส่วน ซึ่งถ้าเป็นปลากัดก็น่าจะอยู่ในบ้านนะครับ แต่ว่าเป็นปลาสอดแดงก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะเอาไว้ตรงนี้ก่อน ก็ฝากทุกท่านกดติดตามชมนะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดสั่งกดสั่ง Subscribe นะครับ กดแจ้งเตือนเอาไว้ดูว่า เรามีคลิปอะไร ซึ่ง หลังจากนี้ผมก็จะพยายามอัพคลิปบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเรามีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ ผมว่าจะปลูก ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ แล้วก็ อาจจะมี ปลูกมะม่วงปลูกอะไรพวกนี้นะครับ หวังว่า ท่านที่ เข้ามาชมก็จะเข้ามาชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ